นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญัญเจปุริโสกยิรา กยิราเถนังปุณปุนังตัมหิฉันทังกยิราทะ สุขโขปุญญัสสะอุจจโย ตี บัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาเรื่องที่พึ่งแห่งชีวิต เพื่อเป็นเครื่องสดับปัญญาเพิ่มพูนกุศลบุญญราศี ในส่วนธรรมสวนามัย แด่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มาประชุมกันณ พระอุโบสถแห่งนี้โดยสมควรแก่เวลา ด้วยในวันนี้เป็นวันธรรมสวนะ ขึ้นแปดค่ำเดือนสามปีเถาะ เป็นวันพระ นับเป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย ได้ทรงมีพระบรมพุทธานุญาตให้เป็นวันบำเพ็ญทานรักษาศีลฟังเทศน์ เจริญภาวนาสวดมนต์ไหว้พระ ซึ่งพุทธศาสนิกชนก็ได้ปฏิบัติต่อเนื่องกันมาตั้งแต่โบราณกาล ปัจจุบันกาลความเปลี่ยนแปลงของโลกก็ได้วิวัฒนาการไปรวดเร็วผู้ที่ไม่สามารถหรือว่าไม่มีโอกาสที่จะไปวัดได้ หรือผู้ที่ต้องการที่จะปฏิบัติธรรมก็สามารถที่จะสมาทานศีลฟังเทศน์ทางสถานีวิทยุหรือว่าโทรทัศน์ได้ ซึ่งก็ย่อมอำนวยประโยชน์ให้สำเร็จเป็นสุขสมบัติได้ดังปรารถนา อันชีวิต ของ คือความเป็นอยู่ของมนุษยชาติที่เกิดมาในสงสารในโลกนี้ ก็ย่อมปรารถนาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวอันเป็นเครื่องนำพาชีวิตให้มีความสุขความเจริญ บิดามารดาผู้ที่ก่อกำเนิดบุตรธิดาต่างก็สรรหาสิ่งที่เป็นมงคลให้กับบุตรธิดาไว้คอยยึดเหนี่ยวไว้เป็นที่พึ่งจึงได้นำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาอบรมบ่มจิตใจสร้างนิสัยให้แก่ลูกๆตั้งแต่ยังไม่รู้ความ คำสั่งสอนอันเป็นเบื้องต้นมีเพียงสองคำเท่านั้น พระพุทธวจนะสองคำนั้นสามารถที่จะขยายออกได้ถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็ได้แก่คำว่าบุญและคำว่าบาป บิดามารดาและญาติผู้ใหญ่จะบอกลูกสอนหลานตั้งแต่ยังไม่รู้ความเช่นสอนให้ยกมือไหว้พระ พร้อมทั้งบอกว่าเป็นบุญ ห้ามปรามไม่ให้กระทำในสิ่งที่ไม่ดีบอกว่าเป็นบาป ดังนั้นคำว่าบุญและบาปจึงเกาะติดเป็นอุปนิสัยต่อเนื่องกันมาจนเป็นที่ซึมซาบกันดีบุญคือความดีงามให้ผลเป็นสุขส่วนบาปก็คือความไม่ดีให้ผลเป็นทุกข์เราทุกคนจึงปรารถนาความเป็นคนมีบุญมีความเจริญความเจริญของคนมีบุญนั้น ก็ย่อมมีนานาประการเช่นเป็นคนรูปงามก็เรียกว่าเป็นคนมีบุญเป็นคนร่ำรวยคนมีสติปัญญาดีก็เป็นคนมีบุญตลอดไปถึงคนที่มีบิดามารดาดีมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงดีต่างๆเหล่านี้ล้วนกล่าวได้ว่าเป็นคนที่เราเกิดมาเป็นคนก็ชื่อว่ามีบุญนำมาเกิดเหมือนกัน ดังนั้นคำว่าบุญนี้ก็ย่อมที่จะทราบกันดีแล้วว่าเป็นนามธรรมมีแต่ชื่อเท่านั้นไม่ได้มีรูปร่างต้นเหตุที่เกิดของบุญเราเรียกกันว่าบุญญสมุทัยมีอยู่สามประการด้วยกันนั่นก็คือหนึ่งอโลภะสองอโทสะสามอโมหะ การทำบุญจะทำอย่างไรก็ตาม ต้องทำโดยเจตนามีความตั้งใจ เพื่อที่จะลดความโลภลดความโกรธแล้วก็ลดความหลงของตนให้น้อยหรือว่าให้เบาบางลงจนถึงหมดสิ้นก็ดีรวมเรียกว่าบุญญสมุทัยต้นเหตุแห่งบุญเปรียบดังรากเหง้า อันจะทำให้บุญเกิดขึ้น บุญกิริยาวัตถุหรือว่าวิธีการทำบุญสามารถที่จะแยกออกได้เป็นสามประการนั่นก็คือทานมัยบุญที่เกิดจากการบริจาคทานการให้อย่างหนึ่ง ศีลมัยบุญที่เกิดจากความประพฤติเรียบร้อยดีงามได้แก่การรักษาศีลห้า อย่างหนึ่ง แล้วก็ภาวนามัยบุญที่เกิดด้วยการอบรมจิตให้เกิดมีเกิดขึ้น เป็น คือการนำ บำเพ็ญเจริญภาวนาการสวดมนต์ไหว้พระอีกอย่างหนึ่ง กิริยาของบุญข้อที่หนึ่งคือทานคือการให้ ที่ท่านกำหนดเป็นกิริยาบุญก็เพราะเป็นเหตุกำจัดความโลภความอยากได้กำจัดความตระหนี่ที่มีประจำอยู่ในจิตใจของผู้ที่ยังเป็นปุถุชนฉะนั้นผู้ที่มีเจตนา ความตั้งใจบริจาคสิ่งของของตนให้แก่ผู้อื่นจะเป็นการให้เพื่อบูชาคุณอย่างเช่นบุตรธิดาให้เพื่อบูชาคุณบิดามารดาหรือการให้เพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์เช่นญาติมิตรหรือผู้ที่ประสบภัยพิบัติเป็นต้น การให้ด้วยความตั้งใจเป็นการสนเป็นการแสดงออกถึงความดีงามด้วยความเสียสละของที่รักที่หวงแหนอันน่าที่จะเสียสละได้ยากฉะนั้น ทานก็คือการให้จึงเป็นบุญเพราะกำจัดความอยากได้ความตระหนี่ที่ฝังซ่อนในหัวใจของปุถุชนเป็นการชำระจิตใจของผู้ให้นั้นให้เกิดความบริสุทธิ์มากขึ้นกว่าเดิม กิริยาบุญข้อที่สอง คือการทำบุญที่เกิดด้วยความประพฤติ เรียบร้อยด้วยกายและวาจา ก็ได้แก่การรักษาศีลเรียกว่าศีลมัย บุญที่เกิดด้วยการรักษาศีล ศีลคือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย เริ่มแต่การประพฤติปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีและกฎหมายของบ้านเมือง จนถึงศีลในพระพุทธศาสนาเริ่มตั้งแต่ศีลห้าเป็นต้นไป ผู้ที่มีศีลโดยประพฤติตนเรียบร้อยดีงามเว้นการกระทำการพูดที่เป็นทุจริต กระทำแต่สุจริตทั้งต่อหน้าและลับหลังของคนทั้งหลายจึงจะได้ชื่อว่าไม่ทำตนเองและคนอื่นให้เดือดร้อนอย่างแท้จริงแต่เป็นการยาก ที่ผู้ที่ยังเป็นปุถุชนอยู่จะสามารถประพฤติปฏิบัติตนได้ครบถ้วนเพราะการอยู่รวมกันมากๆต้องมีการติดต่อด้วย การงานบ้างหรือว่าเรื่องอื่นๆบ้างรวมทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของกันและกันบ้าง ทั้งนี้เพราะอัธยาศัยใจคอของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน คือคนบางคนก็เป็นคนสุภาพนุ่มนวลบ้าง เป็นผู้หยาบคายร้ายกาจบ้างฉะนั้นความประพฤติทางกายวาจาของผู้อื่นที่แสดงความร้ายกาจหรือนิสัยที่เขาแสดงจนปรากฏแก่เราด้วยอาการไม่ปรารถนาดีด้วยประการต่างๆก็ย่อมที่จะก่อให้เกิดความขัดเคืองโกรธแค้น ผู้ที่ถูกมุ่งร้ายไม่ปรารถนาดีจึงเกิดการตอบโต้ด้วยวิธีการเดียวกัน แต่ถ้าเราสามารถที่จะควบคุมจิตใจรักษาคุณความดีเอาไว้ได้ไม่ปล่อยใจไปทำความชั่วเช่นนั้น เพราะมีสติยับยั้งใจตนเองไว้ได้ โดยอานุภาพของศีลจึงจัดชื่อว่าเป็นบุญเพราะคุ้มครองผู้ที่มีศีลให้ประพฤติเรียบร้อยทั้งทางกายทางวาจาอันจะเป็นทางให้เกิดความสงบ ในทางจิตใจต่อไปฉะนั้นศีลจึงเป็นคุณความดีที่ควรปฏิบัติผู้ปฏิบัติตนเป็นคนมีศีลรักษาศีลให้เคร่งครัดย่อมเป็นบุคคลที่ควรที่จะได้รับการยกย่องของสาธุชนคนดี กิริยาบุญข้อที่สามคือบุญที่เกิดจากการอบรมจิตใจให้เกิดความสงบเรียกว่าภาวนามัย เริ่มแต่การสวดมนต์ไหว้พระเพื่อบรรเทาความโลภความเกลียดชังรวมทั้งมุ่งร้ายผู้อื่นอันเป็นเหตุหนึ่งที่ช่วยมิให้ต้องเดือดร้อนใจได้แล้วและลดความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมลำดับจากนั้นจิตใจก็จะน้อมไปในความสงบ การบำเพ็ญสมถกรรมฐานก็เพื่อให้เกิดความสงบใจระงับกิเลสไม่ให้กำเริบ การบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานก็เพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงทำลายจิตที่ฟุ้งซ่าน ขจัดความหลงงมงายให้เบาบางจนถึงหมดสิ้นกิเลสจึงเป็นบุญเพราะอำนวยสุขสมบัติให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง ภาวนาใหม่จึงเป็นกิริยาบุญที่เกิดขึ้นในจิตใจเรียกง่ายง่ายว่าเป็นบุญในตัวการทำบุญโดยเฉพาะการบริจาคทานเพื่อให้เกิดบุญอันไพศาล จักต้องทำบุญในเนื้อนาบุญที่เรียกว่าบุญญาเขต เปรียบเหมือนชาวนาผู้ที่ฉลาดย่อมทำย่อมทำนาในพื้นที่ที่มีดินดี เมื่อหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวลงไปแล้วต้นข้าวย่อมที่จะงอกงามบังเกิดผลสมปรารถนา การทำบุญทำทานก็จำเป็นที่จะต้องทำในเนื้อนาบุญที่ดีคือบุญญาเขตซึ่งมีประเภทแตกต่างกันเช่นบิดามารดาเป็นบุญญาเขตของบุตรธิดาครูอาจารย์ก็เป็นบุญญาเขตของศิษย์พระสงฆ์เป็นบุญญาเขตของพุทธศาสนิกเป็นต้น แต่บุญญาเขตในเรื่องการทำบุญโดยเฉพาะพระสงฆ์นั้นหมายถึงท่านผู้ที่ปฏิบัติดีตามปฏิปทาของพระอริยเจ้า อันชื่อว่าสุปฏิปันโนเป็นต้นจัดว่าเป็นเนื้อนาบุญของชาวโลกอย่างแท้จริง เพราะทานที่เราบริจาคแล้วแก่ท่านเช่นนั้นย่อมมีผลอันไพศาลแก่ผู้ที่ทำบุญนั้นผลของบุญก็เรียกว่าบุญวิบากได้แก่ความสุขความอิ่มเอมใจทั้งในภพนี้และปรภพโลกเบื้องหน้าดังพระพุทธวจนะว่า ปุญญานิปรโลกสมิงปฏิฐาโหนติปานินังแปลความว่าบุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์มีชีวิตทั้งหลายทั้งในโลกนี้และโลกหน้าบัณฑิตผู้มีปัญญาทราบความดังนี้ก็พึงที่จะขวนขวายในการทำบุญบริจาคทานรักษาศีลเจริญภาวนาสวดมนต์ไหว้พระสะสมบุญไว้เป็นเนืองนิดเพื่อเป็นที่พึ่งของชีวิตด้วยประการฉะนี้ พระธรรมเทศนาสมควรแก่เวลารัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอีกทั้งบุญกุศล ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จงเป็น ตบะเป็นเดชะดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายจงปราศจากสรรพโรคาพาธภัยพิบัตินานาประการ ขอจงมีจิตใจสดชื่นเบิกบานในพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยทั่วกันทุกท่านเทอญพระธรรมเทศนาสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ลำดับ